และนี่ก็คือข้าวพร้อมเกี่ยวแล้ว เส้นแบ่งเขตก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นนาลุงบุญมี มีอยู่ หนึ่งไฮ มีอยู่เหอหนึ่ง แต่ก่อนมันก็จะมี2เหอ 2ไฮแหละ เพื่อความสะดวกในการดูแลก็เลย ควบรวม เป็นหนึ่งไฮหนึ่งไฮ อันนี้ก็จะประมาณ2ไร่นะมั้ง เคยเอา GPS วัดดูมันได้2ไร่ พามาดูบรรยากาศ ทุ่งนา ก็โอเคนะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยดี เนื่องจากปีนี้ฝนมัน ล่าช้า ฝนมันตก เยอะ ตกมาเรื่อยๆ ทยอยมาเรื่อยๆ โอ้ แต่อันนี้ล้มนะ อันนี้ของลุงส่ง ลุงส่งก็2ไร่เหมือนกัน เคยเอา GPS วัดดูแล้ว นี่ แต่ก่อนก็จะมี2ไร่คือกันเนี่ย เพื่อความสะดวกในการดูแล ก็ปรับเป็น1ไร่เหมือนกัน เอ้ย ปรับเป็น1ไร่ ปรับเป็นเฮอเดียว นี่ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น ในส่วนของ พ่อ โดยมีลุงชาติเป็นคนดำเนินการ 5 6 7 8 9 เอา GPS วัดดูแล้วประมาณ4ไร่ 4ไร่กว่าๆ โอ้ล้มหมดเลย นี่ โอ้โอ้โอ้ ก็ลืม ไม่ได้เอารถจอดที่ร่ม มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ อันนี้ของ หน้าตาโลย หน้าตารวย ลูกเพิ่นก็คือนมนั่นเอง ลูกเพิ่นก็ ชื่อว่านม ชื่อว่าเคน นี่เขามารอรถเกี่ยวข้าว เหมือนเราเลยคิวต่อไปก็ ทงนี้ก่อน หน้าตาลอยก่อน หลังจากนั้นก็จะหลุดมาที่เรา คิวแรกก็จะเป็นคิวของลุงบุญมี ถ้ามีคนเฝ้านะ โห กว่าจะเสร็จ ถ้ารอวันนี้นะ ถ้าเสร็จก็น่าจะประมาณค่ำๆเหมือนเดิม เหมือนทุกปี ที่เราเคยเผชิญมานะ นี่ ข้าวก็มาเนอะ อ้อมมาเนอะแล้วนี่มีร่องรอยการเนอะข้าวแล้ว การเนอะ ก็คือการ บังคับ ให้มันไปในทิศทาง ฝั่งโน้นเพื่อรถเกี่ยวข้าวจะเก็บได้หมด แต่ถ้ามันหลุดออกมาจากริมคันแทนา มันก็จะหลุดการเก็บเกี่ยวไป นี่ครับเม็ดเขี้ยว เอ้ย เม็ดข้าวในปีนี้ ก็โอเคนะ ต้นใหญ่ เต่งตึง เต็มเม็ด เพราะว่า ได้ปรับเป็น พื้นที่ผืนเดียวไป แต่ก่อนจะมี 1 2 3 4 แต่ก่อนจะมี 4 ล็อก 4 ล็อก ถ้าภาษาอีสานก็ สี่ไฮ ภาษาผู้ไทยก็สี่เหอะ นี่ อันนี้ก็คือข้าวที่ เราไม่ได้มาดูเลย เรามาดูแต่วันหว่าน เอ้ย หลังจากหว่านแล้ว หลังจากหว่านแล้วค่อยมาดู มาดูเฉยๆนะ ไม่ได้มาทำ ว่าตอนนั้นเรากำลังวุ่นอยู่กับ พ่อยัง มีอาการ after effect จาก วัคซีนเข็ม2นะ ก็เลยไม่ได้ออกมาเลย วิ่งเข้าวิ่งออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น นี่ก็คือ พื้นที่ ที่เก็บน้ำไว้เวลา ฝนไม่พอ เราก็จะสูบน้ำจากตรงนี้ ซึ่งปีนี้ไม่ได้สูบน้ำเลย นี่ ถ้าฝนไม่พอนะ เราก็จะสูบน้ำจากตรงนี้ อันนี้พ่อแม่ซื้อเพิ่มมา ประมาณ1ไร่กว่าๆอันนี้ก็จะเป็นเถียงนา เวลาเรามาทำนาหรือว่ามา ทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับนี่ พื้นที่บริเวณนี้เราก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจอยู่ บนเถียงนาน้อย ตรงนี้ นี่ครับข้าวในปีนี้ โอ้ถือว่าสุดยอดเลย เต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็ยังมีหญ้าอยู่นะแซมๆอยู่แต่ไม่เยอะ บ่หลายคือ หน้าข้างๆหน้าข้างๆในหญ้าหลายหลาย เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศบนเถียงน้อยให้ดู แล้วก็จะปิดคลิปแค่นี้เนาะสำหรับวันนี้ มาพามาอีเวนต์ นอกบ้านนะครับคุณผู้ชม อีเวนต์นอกบ้านวันนี้ อันนั้นก็จะเป็น วัดป่าภูพานทองนะ วัดบ้านเก่าเดือ ที่เราเคยพาไปดู ถ้ำพระที่อยู่ข้างบนนู้นนะ เส้นทาง ลึกลับมากกว่าจะหาเจอเหนื่อย <laughs> หอบแฮกๆและอันนี้ก็คือเราเคยไปพิชิตแล้วเนี่ย จกบักดอน บริเวณใกล้เคียงก็จะเป็นบ้านพลแพง ฝั่งนี้นะบ้านพลแพงบ้านโคกสนาม บ้านดินจีฝั่งนู้นก็บ้านนาบอนนะ ถัดไปนี้ก็จะเป็น ภูน้อย ที่อยู่เป็นภูเขาที่สูงขึ้นมาหลังจากภูลูกนี้ไปนะ ภูน้อยที่มี ไดโนเสาร์ ซากฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับ ที่สมบูรณ์ที่สุดตอนนี้นะที่ค้นพบในไทย มีอายุ ประมาณ150 ล้านปีครับผมนะ และนี่ก็คือภูเขาที่เราถ่ายบ่อยๆนะ จากมุมสูงจากโดรน สักวันหนึ่งเราคงได้ไปเยี่ยมตรงนั้นนะ นี่ตรงนี้ นี่ อยากไปดูว่าข้างบนมันคืออะไร แล้วฝั่งนี้ก็คือ พื้นที่นาที่พ่อแม่ซื้อเพิ่มนะ นี่ ก็จะเป็นสระน้ำ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดู อุ้ยนก ไหนดูนกสิ ซูมถึงไหม อ๋อนี่ ซูมไม่ถึงเพราะว่ากล้องมันไม่ละเอียดพอ เดี๋ยวเราขึ้นไปรีวิวดูทุ่งนาเถียงนาน้อย เอาไว้พักผ่อนเวลามาทำนา บันไดแบบโบราณนี่ ถ้าไม่มีคนอยู่ ถ้าไม่มีคนมาเราก็จะเอาลงเอาขึ้นแบบนี้นะ เก็บขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ ข้างบนนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างเลยนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็น ตู้เย็น พัดลมเตารีดไม่ใช่ไม่มี <laughs> ไม่มีครับนี่ ก็มีเฉพาะนี่ฟอยล์หรือว่าไม้กวาด ก็จะมีแค่นี้ครับเพราะว่า สมัยก่อนนะที่เราเคยมาทำนาน่ะมันต้องใช้เวลานานเนาะเมื่อก่อน มีแต่ ควาย แล้วก็ มีไถแบบโบราณโบราณ แล้วเวลาทำมันกว่าจะเสร็จก็จะใช้เวลานานเราก็เลยต้องมีเถียงนา แบบนี้ไว้เพื่อจะนอนทำนา จนกว่า ตั้งแต่ ไถคาดไถหว่านไถดำแต่ก่อนจะดำไม่มีหว่าน ปักดำก็คือจะต้อง หว่านกล้า ให้มันยาวพอสมควรพอยาวเสร็จปุ๊บก็มา ถอนกล้าปักดำ มันก็จะได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่สมัยปัจจุบันเนี่ย คือเวลามันน้อยลง คือเวลาส่วนใหญ่ก็จะเอาไปทำงานนู่นนี่นั่นเนาะ มันก็เลยไม่มีเวลาเขาก็เลยใช้รถไถแล้วก็หว่านเหมือนนา ภาคกลาง ข้อเสียของการหว่านคือมันจะมีหญ้าปนมาเยอะ แต่ข้อดีก็คือมันลดเวลาในการทำงานลดลงไม่ต้องมานอนนาคือหว่านแป๊บเดียวเสร็จ จากนั้นก็รอฝนตกมาปุ๊บเราก็มาค่อยใส่ปุ๋ย ดูน้ำแล้วก็ ถอนหญ้าออก ประมาณนี้ครับแค่นี้เอง ขั้นตอนการทำนาแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายสูงแค่นั้นเอง 1ปุ๋ย ที่เราใช้เนี่ยแพงขึ้นปีนี้แพงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ถ้าใช้ปุ๋ยคอกก็จะถูกถ้าปุ๋ยเคมีก็จะแพงครับ แล้วก็ข้อเสียของการหว่านคือมีหญ้าขึ้นมาแซมแบบนี้นะ เวลาเราสีข้าวมันก็จะมีเม็ดดำๆไปปะปนกับข้าวด้วย อันนี้ก็คือ วิธีการทำนาของชาวนาไทยในปัจจุบันในภาคอีสาน ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือเรามารอรถเกี่ยวข้าว มันจะถึงคิวเราก็ ภายในวันนี้ถ้าถึงก็จะประมาณค่ำๆแหละ แต่ถ้าไม่ถึงก็คือ ก็ต้องเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็คือต้องเป็นตอนเช้า แต่คาดว่าน่าจะถึงอยู่นะ ถึงคิวเราอยู่ ถ้ารถไม่เสียนะ คิวเราก็จะนะประมาณค่ำๆนู่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะรออยู่ตรงนี้นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็อัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปต่อไป bye bye อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ